นี่ป๊าป๊าอยากลองนะคะ ที่การ Motor Expo เมืองทองธานีนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่โอ๋ไข่ครกกับ EO บ้าบอคอแตก Channel อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีเช่นเดิมนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ชมภาพนะคะ ที่เรา อยู่กันที่บริเวณสระน้ำนะคะ ที่บูธของ Yamaha นะคะเพื่อนๆแต่งองค์ทรงเครื่องกันนะคะ เพื่อเตรียมตัว ทดลองขับ X Max 300 นะคะ All New เนาะใช่ ก็จะมีทั้งพี่โอ พี่ตุ๊กป้าเอกนะคะนี่ถ่ายรูปกับครูฝึก ถ่ายรูปกับพี่ตุ๊กนะคะนี่ เป็นภาพความชอบนะคะ นานๆจะได้เจอกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ พี่ตุ๊กกับป้าก็จะ ทำการสวมอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยนะคะ แล้วเดี๋ยวว่าจะ
โอเคครับ
เข้าไปสู่สนามทดสอบนะคะ เพื่อนๆวิดีโออาจจะไกลหน่อยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือปิดหน้าหมวกให้ผมหน่อย
เป็นสนามทดสอบไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ
สตาร์ทเครื่องได้หรือยังครับสตาร์ทเครื่องได้แล้วเนาะโอเคครับผมเรียบร้อยทุกคันนะครับเดี๋ยวเราทำการทดสอบนะครับ
เราอยู่ใน ตรงขอบที่เขากั้นนะคะ
ในส่วนของ
นี่
เบรกประมาณสัก2รอบนะครับผมรอบแรกลองดูการออกตัวครับผมพร้อมดูตัวอย่างนะครับผมดูตัวอย่างกับ
<coughs>
ดูฝึกนิดหนึ่งครับผมออกตัวไปฟ้า ออกให้เต็มและทำการเบรกให้ตั้งแต่ยกของเรื่องของเบรกนะครับ ในตำแหน่งแรกนะครับโอเคใครจะไปก่อน ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ขอก่อนโอเคครับผมเร่งออกไปครับแล้วก็ไปต่อท้ายครูฝึกได้เลยครับ สุดยอดโอเคไปคันที่สองฮึบเร่งเร่งอีกเร่งอีกเร่งเร่งยังไม่เร่งอีก นี่ยกดากด้วยนะครับผม โอเค
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาแกไปพลิกรถที่ YA เดี๋ยวครับผมโอเคลองเบรกก่อนนะลองการออกตัวของตัวรถแล้วก็ดูระบบเบรกที่เรามีการพัฒนาขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับผมพร้อมไปอึ๊บเร่งเลยครับให้เต็มที่ ว้าว โอเคพร้อมนะครับ วนมาได้เลยครับผมต่อเนื่อง ชุดนี้ถ้าชุดที่สองไม่มาเราจะไม่หยุดขี่นะเราจะขี่ไปเรื่อยนั่นเองครับ รอดูความคล่องตัวของตัวเองด้วยนะครับแน่มันต้องดูคันแรกดูคันแรกมาแล้
นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ
ว แกขี่คันไหนก็เซ็กซี่ไปหมดเลยไม่ ดูทางดูทางไม่ต้องมายิ้ม สุดยอดเลี้ยวซ้ายมาม้วนมาครับผมยาวๆแน่ขี่รถ number สวยด้วยครับผมหมายเลข2นี่ครับทางตรงยาวๆมารอบแรกเขาให้ดูทางก่อนรอบแรกให้เขาดูทางก่อน ม้วนมาครับผมซ้าย อันนี้ขี่แล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคหยอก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 โอเคครับผม
<laughs> โดนครูฝึกแซวแล้วเจ๊ตุ๊กเรา
โอเคม้วนขวามาครับม้วนขวามานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเบรกในส่วนของรอบที่2นะครับ โอเค ไป มาผู้ชายมาก่อนฮึบผมจะซ้อนท้ายนี่แหละขี่ไม่ล้มหรอก
อุ้ยขอโทษค่ะ <laughs>
จะล้มไก่ตอนจอดนี่แหละ โอเค พร้อมไปฮึมรอบที่สอง อีกทีหนึ่งครับมา ต่อเนื่องเลยครับผมไปยาวครับคันที่สามไปยาวๆไว้วิ่งขาจะลาไปถึงไหนยังอยู่พร้อมไปยาวๆฮึบ โอเค อันนี้ประกบคู่นะไล่ไอ้ยกด่างนะยกด่างโอเคครับพร้อมเตรียมตัวไปครับผมปิดหน้าหมวกให้ผมด้วยนะครับปิดหน้าหมวกให้ด้วยนะครับ
ดูพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กดูพี่ตุ๊ก
พร้อมเต็มไปเลยไปเลยจะแพ้เขาพร้อมอึ๊บไปยาวๆครับผมเยี่ยม ดีมากครับผมมาม้วนต่อเนื่องเลยครับ ยาวครับผมมาแล้วรอบที่สามไม่ต้องจอดแล้วครับผมไหลได้เลยครับลองเดินเครื่องให้เต็มที่ครับกับรัศมีโค้งที่การันตีเรื่องของการเข้าโค้งนี่ครับกับชุดระบบที่ครับเขาเรียกว่าการ balance ของตัวรถเนี่ยครับผมไปต่อเนื่องได้เลยครับผมทางตรงเปิดเครื่องให้เต็มครับ ยาวมาซ้ายยังอยู่ตาม
เบอร์2อ๋อโอเคค่ะ เป็นไงคะรับ บัตรเข้างานและคูปองอาหารนะคะ หลังจากรับคูปองนะคะ ก็เข้าไปที่ในบริเวณของ เมืองทองธานี Challenger เนาะนี่ ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมค่ะ กับกลุ่ม FL Club FL โว้ยกับน้าแมนนะคะ เห็นไหมคะ Generation X เลยนะคะวันนี้บูธโอนะคะ อยู่ที่บูธของรถโกคาร์ทนะคะนี่ น่ารักมากเลยค่ะรถนะใช่ อันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ อันนี้จากกลุ่มขับนะคะ เขาก็มาถ่ายรูปกลุ่มกันเสร็จแล้ว แล้วเขาก็ไปทานข้าว แล้วก็แยกย้ายกันนะคะ ใช่ นี่ดูเห็น น่ารักอ่ะ มันคืออะไรอะป๊าป๊า เรือ น้องก็บอกเป็นเรือแข่งสวยอะค่ะ ของสิงห์เลย สัญลักษณ์กตทฮะธงชาติไทย เคสลาวุธนะ แล้วสวยนะคะเพื่อนๆเป็นเรือแข่งพี่ผมไม่เคยเห็นเลยอะ สวยอยู่นะ นี่ป๊าป๊าอยากลองนะคะ ที่การ Motor Expo เมืองทองธานีนะคะ เป็นตัวทดลองนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้พี่โอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดหัวใจกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย นี่ป๊าป๊าอยากลองนะคะ ที่การ Motor Expo เมืองทองธานีนะคะ เป็นตัวทดลองนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้พี่โอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดหัวใจกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย